สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินนานะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินนามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ ISUZU MU-X นะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ เกียร์ออโต้ดีเซลนะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ โลโก้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะมีบันไดขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะของ MU-X คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าดีไซน์ของเขาสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของรถกันบ้างนะคะ เริ่มดูข้างหลังก่อนนะ ข้างหลังนะคะสามารถพับเบาะได้นะคะ นี่มีจอ DVD ข้างบนให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ภายในเขากว้างขวางมากๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะ ติดตั้งแหลกหลังคาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถบรรทุกของเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ แอร์เป็นแบบ manual นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็มีปุ่มขับสี่ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นสี่เป็นตัว four wheel นะคะ เรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นห้องเครื่องเดิมๆนะคะ โช้คค้ำฝาห้องเครื่องนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ คันนี้นะคะจัดให้พิเศษนะคะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ แปดใบเทาเท่านั้นนะคะ ยอดผ่อนนี้รวมค่าประกันภัยค่าโอนค่าจัดค่าดำเนินการให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ช่องทางการติดต่อนะคะ ติดต่อได้ที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทมหรือว่าจะเป็นบ้านเขียวของรถบ้านสมชาย เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ